วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ นวนิยายบู๊แอคชั่นมันทุกตอนที่ได้ฟังตามสไตล์สยุมภู ทศพล สงครามเคมี ชิด ละล่ำละลักออกมาด้วยความตกใจ พร้อมกับกระตุกไฟฉายที่เหน็บเอาไว้ที่เข็มขัดออกมาฉายปลาดไปที่ร่างของลูกน้องทั้งสอง ตั้งแต่ได้ยินเสียงชิดร้องครั้งแรก ยืนตะลึงอ้าปากค้างเลือดภายในร่างกายแทบจะแข็งเป็นก้อนด้วยความสยดสยองสุดขีด ทั้งไอ้น้อยกับไอ้คงซึ่งตามปกติไว้ผมรากใสยาวประดับคอ ขณะนี้โดนมือลึกลับโกนผมออกครึ่งหนึ่งมองเห็นศีรษะขาวเวอร์อย่างถนัดตา รอยเลือดเป็นลิ่มๆซึ่งติดอยู่ที่หน้าอกทำให้ชิดต้องเอื้อมมือไปกระชากผมให้ใบหน้าของลูกน้องแหงนขึ้นมาด้วยความร้อนใจโดนปาดคอหอยไอ้คงโดนมีดปาดคอหอยลูกน้องคนหนึ่งของชิดละล่ำละลักออกมาด้วยความตกใจไอ้น้อยก็โดนปาดคอ มันทิ้งมีดโกนเอาไว้ด้วยนาย ลูกน้องคนที่อ้อมไปอีกด้านหนึ่งของรถจี๊ปกลางกล้มลงไปจับศพไอ้น้อยแล้วหยิบมีดโกนที่วางทิ้งอยู่ข้างๆศพขึ้นมาให้ชิดดูพร้อมพูดออกมาด้วยลิ้นไก่ละรัว ชิบหายแล้วระวังพวกเราชิดดับไฟฉายหันหน้าลอกแหลกพลางพูดให้ลูกน้องทุกคนระวังตัว แต่ไม่ทันการเสียแล้วแสงไฟฉายหรืออาจจะเป็นแสงสปอตไลท์ชนิดใช้ส่องสัตว์สว่างวาบเป็นทางมาจากแนวพุ่มไม้เบื้องหน้าสองดวง ความสว่างไสวของมันเล่นเอากลุ่มคนทั้งหกยืนตกตะลึงจังงังไปชั่วขณะเอ้ย ชิดซึ่งสติดีกว่าเพื่อนแหกปากร้องตะโกนขึ้นมาสุดเสียงพร้อมกับกระโจนพรวดออกจากรถจี๊ปกลางด้วยสัญชาตญาณบัดดลนั่นเองเสียงรัวเป็นข้าวตอกแตกของปืนนานาชนิดก็ตวาดเวทออกมาจากเบื้องหลังดวงไฟทั้งสองเยี่ยงกะหาฝน เป้าหมายก็คือกลุ่มคนทั้งหมดที่ยืนจังงังรายรอบรถจี๊ปกลางอยู่นั่นเอง3คนที่ยืนอยู่ด้านเดียวกับแสงไฟ โดนกลุ่มกระสุนที่ยิงแบบอัตโนมัติเต็มตัวเข้าไป ล้มดิ้นพลาดพลาดส่วนชิดซึ่งกระโจนออกไปได้อย่างหวุดหวิดกลิ้งตัวหลบแสงไฟเข้าไปอยู่หลังรถจี๊ปกลางแล้วคลานเร็วจีฉากเว็บออกไปทางด้านซ้ายอย่างไม่คิดชีวิต สำหรับลูกน้องชิดอีก3คนซึ่งช่วยกันแบกลังกระดาษอันหนักอึ้งที่เดืองนำติดตัวมาจากคอปเตอร์และบังเอิญพละแยกออกไปอีกด้านหนึ่งของรถจี๊ปซึ่งมีตัวถังรถเป็นที่กำบังอย่างดี และพอจะเดาออกว่าอะไรเป็นอะไร ก็ฟุบตัวลงบังตัวถังรถแล้วใช้ปืนยิงกลาดเข้าไปที่แสงไฟทั้งสองดวงเป็นจักรพัน เสียงปืนที่ดังจากรถจี๊ปกลางทำให้ชิดซึ่งคลานหนีออกไปตามลำพังชะงักกึก และพอรู้ว่าลูกน้องตั้งหลักได้ก็หันกลับคลานเร็วจีอ้อมไปยังด้านข้างของรถจี๊ปเพื่อสมทบกันยิงต่อสู้ด้วยหัวใจที่ร้อนฉ่าพวกมันมากี่คนไอ้ดำ ชิดกระหืดกระหอบเข้าไปหมอบอยู่หลังยางรถล้อหน้าแล้วละลำลักถามลูกน้องคนที่หมอบบังหน้าหม้อเขาอยู่ใกล้ๆด้วยน้ำเสียงร้อนรนผมว่าไม่เกิน5 คนนายไอ้ดำตอบพลางเหนียวไกปล่อยกระสุน M16 กลาดเข้าไปณบริเวณแสงไฟพรวดเดียวเกือบหมดแมกกาซีน เฮ้ยยิง semi สิเว้ยพวกมึงเล่น full auto แบบนี้ประเดี๋ยวกระสุนก็หมดเท่านั้นชิดด่าลูกน้องพร้อมกับยกปืนขึ้นประทับเล็งอย่างบรรจงไปที่แสงไฟแล้วเหนี่ยวไกอย่างใจเย็น แม่นยังกับผีจับยัดสปอตไลท์ดวงหนึ่งดับวูบลงอย่างทันตาเห็น ชิดขยับศูนย์ปืนหวังจะดับไฟดวงที่สองพอเล็งได้ที่ยังไม่ทันจะเหนี่ยวไกก็ต้องสะดุ้งเฮือกขึ้นสุดตัวเมื่อปรากฏว่ามีแสงสว่างจ้าสาดเข้ามาที่ด้านหลังของเขาจึงโพลนไปหมดทั่วทั้งบริเวณสัญชาตญาณทำให้ชิดฟุบตัวเองลงหมอบกับพื้นโดยไม่หันหน้าไปดูแสงไฟให้เสียเวลา แต่ไอ้ดำและลูกน้องอีกสองคนที่รอดชีวิตจากการยิงของกลุ่มคนลึกลับหันขวับไปดูด้วยความตกใจ ดวงไฟสว่างจ้า ที่ซ่อนรอจังหวะอยู่ก่อนแล้วถูกกดสวิตช์ฉายปลาดเข้ามาพร้อมกับที่เสียงปืนตวาดแวดออกมาอย่างถี่ยิบ เล่นเอาทั้งไอ้ดำและลูกน้องทั้งสองคนล้มตึงกับพื้นในชั่วพริบตาเดียว แสงไฟลดระยะส่องมาที่พื้นชิดใจหายวาบถ้าเขาเดาไม่ผิดแสงไฟทั้งสองดวงที่สาดแสงอยู่ในขณะนี้จะต้องถูกเตรียมเอาไว้เพื่อสังหารหมู่ตัวเขาและลูกน้องโดยเฉพาะชิดหันหน้าหันหลังเสียงปืนจากพุ่มไม้หลังดวงไฟคำรามไล่หลังมาอีกแนวกระสุนที่ระดมยิงฉีกพื้นอยู่ข้างๆตัวชิดขาดเป็นทางอย่างน่าหวาดเสียว ชิดเห็นท่าไม่ดีก็เลยคลานเร็วจีเข้าไปซ่อนอยู่ใต้ท้องรถโดยมีกระสุนระดมยิงไล่หลังไปกลาวใหญ่ แต่ก็น่าแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือทำไมมือปืนลึกลับกลุ่มนั้นจึงไม่ต้องการที่จะฆ่าชิดทั้งที่ระยะขนาดนั้นน่าจะยิงออกมาเป็นห่าฝนนั่นอย่างเด็ดขาด แต่มือปืนดังกล่าวก็จงใจที่จะยิงผิดๆเพื่อไล่ให้ชิดเข้าไปจนตรอกอยู่ใต้ท้องรถนั่นเอง พอร่างของชิดคลานเข้าไปหลบอยู่ใต้ท้องรถจี๊ปเรียบร้อยแล้วแสงไฟทั้งสองดวงก็ลดระยะส่องกราดลงมาที่พื้นเป็นจุดเดียวกัน เสียงปืนซึ่งระดมยิงอย่างหนาแน่นยุติลงเป็นปลิดทิ้งอย่างน่าเคลือบแคลงใจ เสียงย่ำเท้าดังสวบสาบปรากฏออกมาจากทิศทางต่างๆกัน ชิดซึ่งหมอบอยู่ใต้ท้องรถแนบหูลงสัมผัสพื้นแล้วชำเลืองสายตามองลอดออกไป เมื่อที่ถือปืนยกขึ้นช้าๆแสงไฟทั้งสองดวงเคลื่อนที่เข้ามาจนกระทั่งถึงตัวรถจี๊ปกลาง ฝีเท้าย่ำสวบสาบฟังไม่ได้สับเสียงพูดกันดังแว่วๆที่ชิดจับใจความได้ก็คือส่องดูอีกทีวะถ้าไม่ตายก็ซ้ำแม่งเลยแสงไฟส่องกราดตามร่างของลูกน้องชิดที่โดนยิงนอนระเกะระกะอยู่ที่พื้น และก็มีเสียงปืนดังลั่นขึ้นอีก 2-3 นัด ต่อจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบสนิทเป็นปลิดทิ้ง เสียงแมลงกลางคืนซึ่งหยุดกรีดปีกรีดสำเนียงชั่วคราวเนื่องจากตกใจเสียงปืนก็คลางแซดขึ้นมาอีกครั้ง เฮ้ยออกมาได้แล้วไอ้ชิด ชายฉกรรจ์คนหนึ่งจากกลุ่มมือปืนลึกลับก้มหน้าลงไปบอกกับชิดซึ่งหลบอยู่ใต้ท้องรถด้วยน้ำเสียงคุ้นเคยไอ้เดืองยังอยู่ไม่ได้มากับเรามันปวดท้องนั่งขี้อยู่หลังโน่นชิดกระซิบต่อไปด้วยน้ำเสียงสั่นๆชิบหายแล้วเจ้านายไอ้เดืองไม่ได้มาด้วยมันนั่งขี้อยู่หลังโน่น ไอ้คนที่ก้มลงไปเรียกให้ไอ้ชิดออกมาจากใต้ท้องรถ พอรู้ความจริงก็หันมาละล่ำละลักบอกหัวหน้าที่ยืนอยู่ใกล้ๆด้วยท่าทางตกใจเก็บมันใครเก็บไอ้เดืองไม่ว่าเป็นหรือตายกูจ่ายให้ 20,000 บาททันที ชายที่เป็นหัวหน้าออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด และยังไม่ทันจะขาดคำที่ซ้ำไปกลุ่มคนดังกล่าวก็เคลื่อนที่เข้าเคลียร์บริเวณที่นั่งถ่ายอุจจาระอยู่ เสียงปืนสนั่นหวั่นไหวไปหมดแต่ปรากฏว่าไม่พบบุคคลลึกลับที่เพิ่งจะลงมาจากเฮลิคอปเตอร์แต่อย่างใด ทุกคนก็เลยต้องถอยกลับมายกกล่องกระดาษขึ้นท้ายรถแล้วพารถแล่นขึ้นถนนตัดตรงดิ่งไปยังเส้นทางอันคดเคี้ยวเบื้องล่างด้วยความเร็วสูงณบริเวณโรงสีอันกว้างใหญ่ไพศาลของเสี่ยวิชัยนพกิจนราธรสกุล พ่อค้าข้าวคนดังของเมืองโคราชซึ่งตั้งอยู่ริมถนนสายโชคชัยโคราชเงียบสงัดทั้งที่เป็นเวลากลางวัน แต่ภายในห้องใต้ดินของตึกส่วนตัวของเสี่ยวิชัยพลุกพล่านไปด้วยชายฉกรรจ์หน้าตาโหดเหี้ยมเกือบ10 คน ทุกคนมีอาวุธประจำกายครบครันไม่ว่าจะเป็นปืนพกหรือปืนสงครามอานุภาพสูงเท่าที่อำนาจเงินจะบันดาลจัดหาซื้อมาได้ชิด หัวหน้ากลุ่มคนลึกลับที่รอดชีวิตจากการฆ่าหมู่เพียงคนเดียวบนเขาใหญ่เพราะเป็นพวกเดียวกันกับพวกวางแผนฆ่านั่งหน้าซีดอยู่บนเก้าอี้ ถัดออกไปอีกเล็กน้อยกลุ่มคนหน้าเหี้ยม 3-4 คนซึ่งผ่านการล่ามนุษย์มาแล้วอย่างสดๆร้อนๆบนเขาใหญ่ ก็นั่งดื่มเบียร์กันอยู่เงียบๆไอ้เดืองไม่น่ารอดมือของเรา หรือวางแผนยังไงวะไอ้ชิด เสี่ยวิชัยนามสกุลแซ่เพิ่งจะเปลี่ยนเป็นไทยยาวเหยียดเกือบศอกตะคอกใส่ชิด พร้อมกับทุบโต๊ะดังโครม มันน่าจะเข้าพื้นที่สังหารอยู่แล้วครับ ตามแผนของเราจะไม่ฆ่ามันหรอก แต่ต้องการให้เดืองมันเห็นละครที่พวกเราได้จัดขึ้นมา พวกเราจะปล้นของนั่นโดยฆ่าลูกน้องทั้งหมดเหลือเอาไว้เพียงผมกับไอ้เดือง2 คน เพื่อให้ไอ้เดืองไปเล่าเหตุการณ์ให้นายนฤนาถก้องธรณีฟัง ว่าพวกเราโดนปล้นเอาของไปจริงๆอ่ะ ชิด เล่าเหตุการณ์ด้วยน้ำเสียงอ่อยๆแล้วทำไมถึงพลาดวะเสี่ยวิชัยสวนขึ้นมาด้วยน้ำเสียงฉุนๆไอ้เดืองมันอ้างว่าปวดท้องขี้มันขอตัว แล้วไล่ให้ผมไปที่รถก่อนนะแผนก็เลยไม่ประสานกัน ไอ้พวกเราผมก็นึกว่าไอ้เดืองมันมาด้วยก็เลยยิงกันป่าแทบแตกเดี๋ยวทำไมเอ็งไม่ฆ่าไอ้เดืองทิ้งว่าบอกแล้วถ้าแผนพลาดให้ฆ่าไอ้เดืองทิ้งทันที คราวเนี้ยอ้วพังลูกเดียวเลย นฤนาถมันต้องรู้แน่ว่าอ้วหักหลังมันแน่ๆ คนอย่างไอ้นฤนาถมันไร้กาจขนาดไหนบอกเรื่องของดูแก่ใจดีแล้วดิเสี่ยวิชัย โวยวายด้วยสีหน้าไม่สบายใจพร้อมกับมองไปที่ลังกระดาษหุ้มพลาสติกซึ่งวางอยู่บนโต๊ะแวบหนึ่งแต่ทำไมเสี่ยไม่วางแผนแกล้งให้ตำรวจจับเหมือนเมื่อครั้งที่แล้วอ่ะ คดีอะไรก็ได้ ตำรวจเป็นของพวกเราอยู่แล้ว เสี่ยเข้าไปอยู่ในห้องขังสักพักแล้วหลุดออกมาตามแผนที่วางเอาไว้เพราะหลักฐานอ่อน พี่นฤนาถจะไม่มีวันรู้อย่างเด็ดขาด แต่ขออย่างเดียว สมุนคนสนิทออกความเห็นขึ้นมาอย่างแยบยล และพอถึงประโยคสุดท้ายเขาก็หยุดพูดแล้วยื่นหน้าเข้าไปกระซิบกระซาบที่ใบหูเสี่ยวิชัยเบาๆใบหน้าของเสี่ยวิชัยเปลี่ยนเป็นสีชมพูด้วยความดีใจ เขายิ้มออกมาจากพึงพอใจแล้วหันไปมองดูชิดแวบหนึ่ง ต่อจากนั้นก็หันกลับมาพยักหน้ากับสมุนคนสนิทที่กระซิบกระซาบเป็นทำนองเห็นชอบกับแผนการดังกล่าวนั้น สมุนคนสนิทชักปืน.45ออกมาจากเอวพร้อมกับกระชากครอบรางปืนขึ้นลำ ชิดสะดุ้งเฮือกมือข้างหนึ่งตวัดลงไปคว้าปืนแต่ไม่ทันการเสียแล้วสมุนคนสนิทเหนี่ยวไกกระสุนเข้าทรวงอกเจ้าชิดเสียก่อนอย่างแม่นยำร่างของชิดหงายหลังตึงทั้งคนทั้งเก้าอี้ฟาดโครมลงไปที่พื้น และก่อนที่วิญญาณจะหลุดลอยออกจากร่าง ประสาทหูของชิดก็ยินเสียงของเสี่ยวิชัยคำรามออกมาดังแว่วแววมึงต้องตายไอ้ชิดมึงคนเดียวที่รู้ความลับของกู ยังเหลือไอ้เดืองอีกคนมันจะต้องตายเหมือนมึง โคราชรายวัน หนังสือพิมพ์ราย2 วันที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในภาคอีสาน ถูกลดลงวางบนโต๊ะอย่างช้าๆชายวัยกลางคนผมสีดอกเหล่าเอื้อมมือไปเขี่ยเถ้าบุหรี่ซิก้ากับจานแก้ว แล้วยกขึ้นมาคาบเอาไว้ที่ริมฝีปากเหมือนอย่างเดิม สายตาเหลือบไปดูพาดหัวข่าวและรูปเสี่ยวิชัยบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เพื่อความแน่ใจอีกครั้ง เสี่ยวิชัยนพกิจนราธรสกุลพ่อค้าข้าวสารโดนจับไม้เถื่อนเป็นครั้งที่2ในรอบ3 เดือน นอกจากพาดหัวข่าวแล้วก็มีรายละเอียดอย่างถี่ยิบ ที่เหยี่ยวข่าวชั้นดีได้สืบเสาะหารายละเอียดมาลงให้อ่านกันอย่างละเอียดถี่ถ้วน และยังตบท้ายข่าวด้วยอีกว่าเสี่ยวิชัยมีหวังหลุดจากคดีเนื่องจากอิทธิพลและร่ำรวยอย่างมหาศาล ต่อให้มึงแน่ขนาดไหนมึงไม่สามารถตบตากูได้ คนอย่างนฤนาถก้องธรณี ถ้าคิดจะฆ่าอย่างไอ้คนทรยศ ถึงมึงจะวางแผนติดคุก กูจะเข้าไปฆ่ามึงถึงในคุกให้ได้ไอ้อ้วนหมูตอน ชายผมสีดอกเหล่าเจ้าของนามนฤนาถก้องธรณี กระแทกบุหรี่ขยี้กับจานแก้วแรงๆด้วยอารมณ์เดือดพล่าน แล้วผุดลุกขึ้นเดินออกมาจากห้องรับแขกด้วยใบหน้าแดงก่ำ